สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้พาทุกคนมากราบไหว้ที่วังปู่พญานาคนะคะ ทุกคนค่ะที่วัดป่ากุดสมิงนะคะศรีสะเกษค่ะแม่อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูองค์ปู่นะแบบ คือแบบ ขับรถผ่านไม่รู้จน จนแบบ เขาแนะนำมาว่าให้มากราบไหว้องค์ปู่อยู่ที่วัดนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าบรรยากาศในวังองค์ปู่เป็นยังไง จะให้ทุกคนดูแบบรายละเอียดเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะคะ ตรงนี้ก็ได้เดินมาทางมาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่จะองค์ปู่นะคะ อันนี้คือคาถาบูชานะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนดูมุมมุมแบบกว้างนะคะ นี่นะให้ทุกคนเห็นแบบชัดเจนเลย ก็ เป็นวังองค์ปู่ บรรยากาศก็จะร่มรื่นมากเลยนะทุกคน อ๋อเป็นวังนะทุกคนเป็นวังเลย เนี่ย ด้วยความเชื่อความศรัทธาสาธุองค์ปู่ ครั้งแรกเลยนะทุกคนครั้งแรกเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ วัง อันนี้ก็จะเป็นปูใหญ่นาคา โอ้ยขนหัวลุกทุกคนค่ะ ปูใหญ่ นาคาเทพประสิทธิ์นะทุกคน นี่ ยกมือไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันได้เลยนะครับทุกคนค่ะเพื่อเป็นสิริมงคล นี่เป็น แม่ย่านาคีเทพประสิทธิ์ องค์นี้ก็จะเป็น แม่ย่านาคีเทพประสิทธิ์นะคะทุกคนค่ะ สาธุลูกหลานได้มากราบไหว้ก็ขอบารมีปู่ย่าเออขอให้ช่อง YouTube มีชื่อเสียงโด่งดัง เออขอให้กิจการการงานหน้าที่เจริญรุ่งเรือง นี่นะคะทุกคนครับปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์นะทุกคนนะขอพรกับปู่ได้ อ่ะให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรวมค่ะ วันนี้ก็คือพาทุกคนลูกหลานสายพญานาคทุกท่านได้มารับ บุญกุศลและได้กราบปู่ย่ากันนะคะทุกคนค่ะอ่ะดูบรรยากาศเลยคือร่มรื่นมากคือบรรยากาศคือร่มรื่นมากทุกคน อ่ะ ให้ทุกคน นี่ก็คือเป็นเป็น
ปู่ภุชงค์
ปู่พุทธชงใช่ไหมเนี่ยแม่
ใช่ปู่ภุชงค์นาคราช
อันนี้คือปู่พุทธชง นะคะทุกคนค่ะอ่ะให้ทุกคนดูเลย โอ้โหแบบคือบรรยากาศทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศมากเลยแบบ คือ เนี่ย ขอพรเอาเด้อ เอฟ ส่ง เอฟ ซี ทุกคนใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีนะคะทุกคนค่ะมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกคนเด้อเอากดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะแบบให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะเป็นบ่อน้ำนะข้างนอกทุกคน เนี่ย ตรงข้างนอกนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะ เห็นไหม เป็นแม่น้ำเลยใช่ไหมแม่ ดู โอ้อะจะให้ทุกคนดูนะ เทพประสิทธิ์ อ่ะดูเลยทุกคนอันนี้ปูจะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะ ขององค์ปู่นะทุกคนนะ นี่นะจุดเริ่มต้นของ องค์ปู่ก็จะเลื้อยขึ้นมาจากเป็นบ่ออย่างนี้เลยนะทุกคน อ่ะขอพรกันได้เลยนะคะโอ้ยขนหัวลุกทุกคนค่ะปู่ค่ะขอโชคขอลาภให้ลูกให้หลาน เด้อปู่เด้อรูปเกตปู่ก่อนทุกคนค่ะ โอ้ยทุกคนนี่ไง คือปู่ก็คือขึ้นมาจากตรงนี้นะคะจะไล่ให้ทุกคนดูนะทุกคนนะ นี่เลยค่ะ ปู่เทพประสิทธิ์นะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานเด้อปู่เด้อเออ เอฟทง เอฟ ซี มาเห็น คลิปนี้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะทุกคนนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ขอโชคขอลาภตั้งจิตอธิษฐานทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะอันนี้ก็จะเป็นปู่ เทพประสิทธิ์เลื้อยขึ้นมา จากข้างล่างว่าเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคน ขอพรได้เลยนะทุกคนนะ โอ้โห วาง คือร่มรื่นสวยงามและร่มรื่นมากทุกคนค่ะ ใครที่เป็นลูกหลานปู่ต้องมานะ กราบไหว้ขอพรองค์ปู่ ขนหัวลุกทุกคนค่ะตอนนี้ <laughs> แบบ ไม่คิดอ่ะแล้วก็วันนี้นะมันเหมือนกับ ทางเราน่ะ ไม่ได้ไม่ได้มีแผนที่จะมาแต่มัน ด้วยยังไงไม่รู้ค่ะทุกคนค่ะ ทั้งทั้งที่ขับรถผ่านแล้วนะก็ต้องได้กลับกลับมา
ถ่ายข้างหลังครับ ถ่ายยังไงถ่ายเงี้ย ไปเงี้ย
ถ่ายไปนู่น
ถ่ายลงไป
แต่ติดแล้วนะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวมามาเยี่ยม
อ่ะ
วันนี้วันนี้วันเยี่ยมญาติ
โอ้อันนี้ ย่านาคีเทพประสิทธิ์โอ้ยปูนาพูดผิดอันนี้ย่าอันนี้ปู่
ปูใหญ่นะคะ
ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์เหมือนกันแม่ย่านาคีเทพประสิทธิ์เหมือนกันนะครับทุกคนค่ะอ่ะ เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะกดแชร์ด้วยเด้อ ไหว้ปู่ขอพรขอโชคขอลาภ ให้ดูแบบเต็มๆไปเลยทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้นี่ทุกคนค่ะขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเปิดทางเงินทางทองทางลูกหลานเด้อปู่ย่าเด้อ อ่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนผ่านมาเห็นคลิปนี้มีโชคมีลาภกันทุกทุกคน หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โอ้ยทุกคน ร่มรื่นมากสวยงามมากบอกเลยแบบ อ่ะเข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ยัง ยังอึ้งอยู่นะทุกคนไม่ไม่คิดว่าจะได้มานะแม่เนาะ
ไม่คิดเลย
เออไม่ไม่คิดนะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนด้วยแบบ ดูสิ
แต่แต่เหมือนแต่เหมือนแบบเขาดลจิตดลใจให้มา
องค์ปู่แบบ อืมให้ให้เราได้มาน่ะ
ให้มา ให้มาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่
อืม อ่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะทุกคนนะใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกิจการหน้าที่เจริญรุ่งเรืองใครที่กดไลค์กดแชร์ทุกคนก็ขอให้มีโชคมีลาภเปิดทางเงินทางทองเด้อสาธุแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะคะ